อะไรนะ
สร้างรีสอร์ท
สร้างแฟนคลับเหรอ
ใช่
ฮะ
สร้างรีสอร์ทให้แฟนคลับอยู่
สร้างมาตีกอล์ฟ อะไรนะ สร้างมาได้กอล์ฟเหรอ เปล่า
สร้างรีสอร์ท
ฮะ
สร้างรีสอร์ทไง
<laughs> ต้องขายโมเดลทิ้งก่อนนะ
ก็ดีนะ
ครับผม ไม่น้อยเนาะไม่น้อยฮะ แม่ดูบ้านพี่ฟินด้วย เบลเลอร์ ไม่ได้สู้แค่แบบกลัวที่มันน้อยกลัวแม่เดินแบบเดินไม่เหนื่อยอ่ะ มีใครมีสามีหรือว่าตัวเองเป็นแบบ สถาปนิกบ้างครับ แบบฟรีๆไม่ต้องคิดต่อ
ข้างบ้านพี่กันไง
ฮะ
ข้างบ้านพี่กันน่ะ ข้างบ้านที่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
ข้างบ้านที่กรุงเทพไง
ข้างบ้านอยู่กรุงเทพไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร พูดเล่นพูดเล่น อะ700,000ไม่กลับบ้านเหรอเนี่ย บ้าบอคอแตก ตอนนี้มีใครดูซีรีส์บ้างครับ ใช่เหรอ ใช่ มี16มี16ไอ้นี่เหรอ16ตอนเหรอ You are my everything มั่วมั่ว คือผมเป็นคนเมื่อก่อนผมเป็นคนแบบ ต่อ